BMW 330e M Sport Plug-in Hybrid 2022 โฉม G20 รถหรูสภาพใหม่ มือเดียว รถแท้ปี 2022 เลขไมล์ 72,000 กิโล เช็คประวัติการใช้งานได้ รถดูแลอย่างดี ทะเบียนคืนพร้อมใช้งานทันที รถเข้าศูนย์ BMW ทุกระยะ มี BSI 5 ปี 100,000 กิโล และ Warranty 5 ปี 200,000 กิโล ถึงมิถุนายน 2570 เรียบร้อยครับ จุดเด่นรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ประหยัดน้ำมัน แต่ยังคงสมรรถนะขับขี่แบบ M Sport ครบเครื่องทั้งความสบายและความแรง รายละเอียดเครื่องยนต์ เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตร Twin Power Turbo เสริมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า รวมกำลังสูงสุด 292 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 Steptronic ขับเคลื่อนล้อหลังแรงเต็มสมรรถนะ รองรับโหมด EV ขับไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางไกลสุด 60 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดโหมดไฟฟ้าที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างแน่น นุ่ม เงียบ ยางมิชลินเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ระบบแชสซีและโครงสร้างยังแน่นสมบูรณ์ ไม่มีอุบัติเหตุใด ๆ ครับ อุปกรณ์ภายในจัดเต็ม พร้อมซันรูฟ หลังคาเปิดปิด ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon Head Up Display Ambient Light เพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสาร Wireless Charging ระบบนำทางและกล้องมองหลัง Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Change Crossing Traffic Warning Rear ระบบฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า Rain Sensor ตัวช่วยขับขี่และความปลอดภัยครบครัน กุญแจและคู่มือครบทุกชิ้นครับ ราคาเพียง 1,397,000 บาท สนใจดูรถ BMW 330e M Sport คันนี้ นัดดูรถจริงได้ที่ท่าอิฐปากเกร็ดนนทบุรี ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 093 471 6242 ID Line peng_1neo แนะนำสำหรับผู้ซื้อทุกท่าน ควรเข้ามาดูรถ ทดลองขับ หรือพาผู้เชี่ยวชาญมาตรวจเช็ครถด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจและโอนเงินทุกครั้งครับ